สวัสดีครับเพื่อนๆ มาหาเห็ดเผาะกันครับ นี่เพื่อน เจอดอกแก่แล้วครับ สองดอกแล้วอ่ะ ไม่ได้ ไปกินก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ที่เราได้ก็คือ ได้ไปเป็นพันครับ เม็ดหนึ่งครับ นี่ครับ ตอนเราเดินมาหาก็ไม่เจอเนาะเพื่อนเนาะ มาเจออีกทีก็เนี่ยฮะ แก่แล้ว นี่ของปีที่แล้วป่ะเนี่ย ไหนอะ หายเหรอ นี่นะครับเพื่อนๆ หาเห็ดเผาะนี่ ดอกแก่ๆครับ มันจะมีอีกเลย ขึ้นบริเวณนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ คุณย่าท่านมาหาได้ไปหกเจ็ดดอกเพื่อนๆ นี่ครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปทำ เป็นน้ำหมักเชื้อเห็ดกันครับ เพื่อจะเอาต้นไม้ของเรา มาใส่นะเพื่อนเนาะ เพื่อให้รากของต้นไม้เราเนี่ยนะครับ เกาะกับเชื้อเห็ดได้ดีนะครับ ดูแล้วก็จะมีเท่านี้แหละ เขาจะเกิดรอบๆปลวกน้อยอันนี้แหละครับ จริงๆก็คือเขาจะเป็นเชื้อหลบซ่อนปลายรากของต้นยางนานี่นะครับ เจอแต่เห็ดดอกต่อๆแก่ๆ ครับวันนี้ก็เจอ ดอกแก่ๆอยู่สี่ห้าดอกนี่นะครับ เดี๋ยวเป็นเชื้อ นะครับ แล้วก็ หมักเพื่อจะเป็นหัวเชื้อให้ ต้นพืชเราเนาะติดเชื้อเห็ดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูอีกครับเพื่อนๆ มันจะมีบริเวณนี้อีกสี่ห้าจุดนะครับ ที่เคยมีเห็ดเกิดนะครับ ไปกันเลย